สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าและก็น้องมังกรคือเก่าพี่น้อง เมื่อกี้ก็กินไปแล้วนี่ กินเองอีกได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย รสน้ำผึ้ง บ่ได้ยาก กินเองเลย ให้กินบ่วงหนึ่ง ซ้อนหนึ่งยังบ่พอ ยังอยากอีก แต่พ่อบ่ให้กิน <laughs> ให้กินซ้อนเดียวก็พอ ยังน้อยเขาเจ้าให้กินมื้อละซ้อน มื้อละบ่วง กินเอง ตอนแรกนะได้กุมให้กิน เดี๋ยวนี้มันหวาน หูบเองบาดเดียวหมด วิตามินบำรุงร่างกายพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้กินข้าวกินนมกินอาหารแซ่บ ให้กินติดต่อกัน 8-9 มื้อเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้เทน ไอ้เทน เก็บบ่วงมาให้แหน่ ไอ้เทน ในตีนเจ้าน่ะ เห็นบ่ เออ มา เอามาให้ข่อย เดี๋ยวข่อยสิไปละ เออ ชาไทย มันเป็นชานม เอามาให้พ่อ มา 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 ให้พ่อ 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 เออ ถูหญ้าก่อนลูก ถูหญ้าก่อน ให้พ่อ ให้พ่อ ตัวนี้ก็มา ให้พ่อมา เอาไว้เนาะ ไว้เนาะ ไว้กินมื้ออื่นเนาะ ถูหญ้า ถูหญ้า ถูหญ้าก่อนนี่ อีหยัง ให้กินจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย จักประมาณ 5-6 นาทีก่อนเนาะ จั่งสิเอาข้าวมาให้กิน พอดียาสิเฮ็ดให้อยากกินข้าวเนาะ อย่าตักหลาย มาพ่อตักให้มา มาพ่อตักให้มา อันนี้นี่ เอาตักเอา เอาตักเอา ตักเอา กินแต่แม่ มีแต่เคี่ยไปเคี่ยมาอยู่นะ โอ้ย กันเอาเลยกันจนเต็มปาก เออ กินโลด กินโลด เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน มันย่อยใช่นะ เต็มปากคันเอา ค่อยๆละ ค่อยๆ ตักเอาหน่อยๆ แม่ ตักหลายมันอันนั้นโพด นี่ๆ มาพ่อตักให้มา ตักหน่อยๆ ตักหน่อยๆ สิย่อไปไส สิย่อถ้วยหนีพ่อละบาด อย่าเฮ็ด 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 พู้น พู้น หมุนสองรอบ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ เออ กินโลดบาดนี้ กินเถิน มันก็ได้คำหนึ่ง มีแต่เล่น เอาเข้าปาก เอาเข้าปากไวๆ อยากเอาหลาย พู้น พู้น
เฮ้ย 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 ไปบ่
กินดีๆ กินดีๆ ไปไส
ไปบ่
ไปไส
ไปเล่น
เล่นไส
ตัดผมบักหำแหละ
ตัดอยู่ไส
ให้พ่อใหญ่เลยตัดให้
ย่านเลาบ่อยู่
เฮาก็เคยตัดให้บักหำเทื่อหนึ่ง
มาป้อนดูนี่ มาป้อนดูนี่ กินคำหนึ่งแล้วก็เขี่ยไปเขี่ยมาอยู่นี่ ให้แม่ป้อนปะ ให้แม่ป้อนมา
กับแม่กินแล้วก็สุด
เออ ให้แม่ป้อน ให้แม่ป้อน
มา หาดีนะ โอ้ มันจะหันกล้องหาเมียได้ ผัวก็ได้ นั่นล่ะเนาะ เอ้ย ไข่ออกนะคะ มึง
เอาป้อน ป้อนให้แม่ป้อน
มา ป้อน
<laughs> เหยาเข้า เหยาเข้า
โอ้ย แพงลูก แพง แพง
เออ เก่ง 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 อันนี้เจ้าของเรามีแต่เล่นเลย
โดย โดย ได้แม่สิพาไปเที่ยวเด้อ ตัดผม โอเค
กิน แม่ก็กินบัดนี้ ไปเอาบ่วงอีกหนึ่งไปเฮ้ย ตัวหนึ่งให้มันจับเอง ตัวหนึ่งเจ้าป้อน โอ้ เก่ง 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 สองคำแล้ว สองคำแล้ว สองคำแล้ว
เด้อ เรื่องหลาป้อนมา
ไปเอาบ่วงมาอีกอันหนึ่ง
อยู่ไส
บ่วงยางน่ะก็ได้ นี่เขี่ยถิ่มหมดเลย
ยางมันแล้ว มันจะกินเนี่ย ถิ่มน้ำมันแล้ว มันจะกิน แล้วออกนี่ นี่ นี่สิห้อง
เอาเข้าเลย เอาเข้าปาก โอ้ย โอ้ย
เจ้าใส่ของหลายมันบ่อยากกิน
โอ้ย ของหลายแล้วมันจะมีประโยชน์
ก็มีอยู่หั่นแหละ มีแต่ไข่ ไผสิอยาก มันบ่แม่นผู้ใหญ่ เอาลูก
มันก็ได้สามคำ เบิ่งแน่ สะเต็มพื้น
โอ้ โดย โดย
อยากกินอยู่ เป็นหยังสิบ่อยากนะ แต่มันอยากหลิ้นหลายกว่านะ
โดย โดย กิน กิน กิน
เป็นหยังสิบ่อยาก ใส่ตับ ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่แครอท แล้วก็ข้าว โอ้ย ตกใส่เจ้าของคักๆ เอาเข้าโลด เอาเข้าปาก เอาเข้าปาก โอ้ย โอ้ย <laughs> เฮ็ดได้ เอาเข้าปาก
ย่านเปื้อนคือกันได้หน่อย ไปอาบแล้ว อาบแล้วเลยได้ เจ้ายังบ่ได้อาบเลย
กินดีๆ เนี่ยกว่า
เอาหน่อยอ่ะ
ได้จักคำเลย
เอา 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 เตียนสิกินนำเด้อ เตียนสิกินนำบ่
เอา เอา ป้าสิกินของเพิ่นเนาะ เอากินเอง สิกินเอง เออ โอ้ย
ไข่มันตอนไหนมันบ่แตก
นี่นะ
ยกไปใส่กัน
ไปทางไหนบัด
<coughs>
สิไปไส
บ่ บ่ จะดึงลงไป
อยากได้ไปปูอีก ปูได้มันเปื้อนมาเลย พอแล้ว
พอ พอ พอ
พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวสะอาด
อยากเอาไปปูหลาย
สะอาดอันแท้
พอก่อนลูก พอก่อน ไปกินก่อนเลย พ่อสิปูให้ เร็วๆ เร็ว เอาออกในถ้วยนะ เห็น
เห็นยาบ่ครับ
เห็นตัวนี้เปื้อน
ฟันเน่า ฟันยังเน่า
ไปไป
มื้อละแม่นยังเน่าว่ะ
กินมัมเร็ว
แล้วมาสังเกตดู
แม่ตักให้ ตักให้แม่ เออ เอาเข้า เอาเข้า
เป็นยา พอแล้วมันจะยา
ว่ากินเองพุ้นเด้อ ยากะ บ่วงปลายพุ้น อยากอีก พ่อบ่ให้กิน บ่วงกะหักถิ่ม ดังแก๊บ โอ้ย ไปหักถิ่มเป็นหยังบ่วงนะ
ปิเอาเลย
มาก่อน ถิ่มเด้อ ถิ่มเด้อ
แม่ก็จับก็บ่ถือ
เปื้อนหมด กินกันแล้วจังไปอาบน้ำ มา มา พ่อป้อนมา เนี่ย เนี่ย เอา อ้ำก่อน อ้ำก่อนนี่
มันข้างที่ทักเลย
เนี่ย เนี่ย
บ่ไก่
ฮะ กี่ฟอง ใช่ไข่เน่าบ่วะ
ระวัง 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 เฮ้ย เอาแม่ เอาแม่
โอ้ย จนมันก็ตายย้อนดอก
เอาตัวนี้ลูก
หัว สิตีเจ้าสิได้
โอ้ย อย่าเอาเขา
เอ้า เอา เอ็ม กินไปแล้วนะ เอาไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวกินโลด กินโลด กินโลด
มา มาพี่ แมว เออ แมวมาเด้อ
แมวปุ้ง มาเด้อ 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 เอาเยอะ เอาอีเอื้อยเฮียเพิ่น เอา เอา มา
เออ จับหน่อยเลย
บ่ได้ย่านไผทั้งนั้น ข้อยบ่ได้สนใจนำเอื้อนะนะ โอ้ย
ปามือนี่ติ คือว่ามื้อเช้านี่ขึ้นไปย่างเลย คือว่าย่างได้หลายรอบเลย
โอ้ย
บ่ บ่ อย่าขึ้น อย่าขึ้น อย่าขึ้นไป อย่าขึ้นไป ลงมา ลงมา
ไปอาบน้ำก็ซักอีกแล้วนี่
บ่อยากยา
บ่อยากยา มัมมัมลูก
อยากให้แม่ป้อน
ข่อยป้อนลูก ข่อยป้อน แบบแม่กินแทนที่เห็นกระห่วง
โอ้
มันห่วงบ่กิน
ห่วงกินที่ มันได้แน่แม่มันนี่มาค่ะ น้อง
เอากิน กิน กิน
ตักตักเถอะเต็มบ่วง
ผูนไปหมุนอีกได้
ป้อนประเทศบ่
บ่ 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 บ่
เออ เอาป้อนป้าลูก ป้อนป้า
บ่
เออ เอาป้อนป้า
กินไหน กินไหนมา
จุจุ
คือ
บ่วงคือบาดปาก
เขาอยู่เขาเลย
มา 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 กิน กิน กิน
เขาประมาณ 2 เม็ด
อ๋อ คือว่าเขาเต็มบ่วงไป
เนาะ ก็เหียสะนี่ เขาคล้องน้ำ
เอา เอา โอ้ย บ่ได้ว่า 2 เม็ดแล้ว เต็มปาก
ตรงที่มันฟู ตรงที่มันฟูขึ้นมา อัน
กินไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย คันอยากป้อนก็บ่ให้ป้อน อยากกินเอง ให้พ่อบ่ ให้พ่อป้อนบ่ เอาบ่วงมา เอาบ่วงมา บ่วงมาให้พ่อมา เออ มา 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 เออ มา มา มากินมา พ่อสิป้อนมา ละ ฉันพ่อกินได้นี่ กินก่อ กินก่อ กินเลยเด้อ นี่ นี่
มา มา มา
โอ้ย ยังเต็มปากอยู่
ยำเนี่ย
มื้อเช้านี้ใส่โส่งให้แล้ว ยืนจึกมันก็ย่างออกแต่พ่อสี่ห้าโย
มันย่างแล้วมันหักกระลุกมันย่าง
<laughs> คันล้มเลยเลิกละความตั้งใจ
คือนางสร้างสองสามสามสาม
ได้ไง
มาพี้ มาพี้
ลูกแม่เอง
แก่แล้ว มา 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 มา
แดก สายเอือบ
มาพี้ละ
บ่เมือพร้อมกูบ่มื้ออื่นนี่นะ ฮ้อง ฮ้อง
บักแม่มาแล้ว มาหยัง มาบุญนี่
ฮ้องสายแดกไว้
แจ็ค
ฮ้อง ฮ้อง เออ
เฮ้ย มันฮ้องสิเธอ
มันฮ้อง ได้ยินบ่นี่นะ
ฮ้องบ่แท็กเสีย เด็กแม่นเหม็น
มา มาจ้ะ อู้ เหม็นมึง
มาโชว์ชัดไปนี่เนี่ย
มา มากินข้าว มากินข้าว โทรศัพท์ มังกร มาแม่มังกร ถิ่มหวีป้าลงเลย
เออ บักหำฮ้องมึง บับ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  ฮ้องทำไม ฮ้องทำไมดู ฮ้องบ่แท็กนะ พู้น พู้น พู้น
มันแท็กอยู่
ฮ้อง รับ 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 ฮ้อง
ฮ้อง
ฮ้อง บับ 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 บับ
เนี่ย เนี่ย
ป้า
อันนี้
กับบึดจำบึด บึดจำบึด
ละ
บึดจำบึด ปูปลา กบเขียด ดากแม่มึงหน่อย ดากแม่มึงหน่อย กวักเอา
ห่วงแต่หลิ้น โอ้ย โอ้ ฝาตีนกะบักใหญ่
แล้วแท็กนะ มาแล้วแท็กนะ
จนสิส่ำมือพ่อเลย
เออ
นั่งรถจังมา นั่งรถจังมา นั่งรถส่วนตัวมาบ่
อีหยัง
คือมาไวแท้
อีหยังกัด
โอ้ย ไปยังห่วงบุญอยู่
เดี๋ยวแม่มันตกกล้ากับห่วงตกกล้าอีกแล้ว มาบอกกล้า
แม่ตกกล้าเป็นแม่ดอกไม้ดำนาบ่นี่
ดีอยู่คันอยากมาดำนาเนาะ เอา
ไกลเนาะ อยู่ลาวเห็นไหม
มันบ่ได้ยาก
มาบ่ยาก
ไปมาง่าย อยู่ไสก็ง่ายหมดแหละ คันแล้วมีบัตร
บ่ อยู่ไทยยังว่าสิมาก็มันไกลเด้
ไปแล้ว กินข้าวได้ห้าคำ
นั่นแหละเธอไปเฮ็ดหยัง เออมีซะบ่
ไป
มะพร้าวไผ่ในของเฮานะ เออของมะพร้าวต้นนี้เนาะต้นเตี้ยนะของเขาอยู่เจดำของมะพร้าวไผ่ลงสองสองถึงเฮา
อ่ะป้าบัดนี้
ไปนั่ง
โอเค บ่ได้ไปบ้านบุญมามื้อนี้นะ
หัวเข่าหัวเข่า
เปลี่ยนข้าวนะ
<laughs> อิ่มเลย อิ่มแล้วไปเลย ออกมาเด้อออกมาเด้อออกมาเด้อ มันบ่แม่นของเด็กน้อยได้ มันบ่แม่น บ่แม่นของเด็กน้อยละ เห็นหยังก็อยากเบิ่ง นี่โอ้โขกซะ หาทางเอา
หัวโดนจิน
เออ นั่นแหละจะมันจังออกมา มันจังบ่เข้าไป
ไปอยู่กับมันคือเจ้า
เดี๋ยวไปเลยนะ ก็คือตี้ไปรีบๆ ถือบาทเดียวเท่านั้น แม่เก็บแล้วนี่ก็สิขึ้นไปสะลงอีกเลย น่ะ เห็นแม่เก็บแล้วก็ขึ้นแล้วผ่านนี่ ขึ้นเองอีกเนี่ยมึงกว่า
ขึ้น บ่ขึ้นบ่ได้ <coughs> ขึ้นเร็ว ห้ามไปห้ามน้ำไป ไปไปไป ไป ใส่เกือบไปเท่นบ่ ขึ้น ดีค่ะขึ้นมา
อยากใส่เกิบอ้าย ใส่ก็บ่เป็น
ใส่เกือบเตะบ่
อย่างไรจังเอา
ว้ายมันสิถึงหน้าป้านะ ป้าไว้ป้าไว้
ลงลงลงไปหามาบ่แม่นเด้ เนี่ยนี่นะบ่แม่นเฮาไว้นะบ่เทียมดำนี่ โอ้มันตีเลย ยังยังยัง
ยางมาหาพ่อมายางมาหาพ่อมา
เก็บกิโลดขันอยากนะอย่าบอกโม เก็บกิน เอาติงสี่อ่ะ หายไปนะ
<laughs> มายางมาหาพ่อมา
ติงไปใส่เลย
ยางมาหาพ่อมา
โอ้สิไปบุญเลย
พ่อง พ่อง พ่อง
เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลุงเยี่ยมลุงเยี่ยมมันว่ะ
ยัง หล่าสิไปไส หล่าสิไปไส
ลุงเยียบ ลุงเยียบ มันว่า เออ ลุงเยียบ ลุงเยียบ
เป็นได้เฮ้ย ย่างมื้อวานนี่หมดคักบ่ ย่างใส่มันเด้อ
แซ่บ โอ้ สามคนมาขึ้นหล่อแท้มื้อนี้วะ โอ้ หมาก็กินฮอด เอาไปเลี้ยงเด้อแซ่บเด้อ
เลี้ยงฮอด
เอาไปเลี้ยงโลดนะ มันเป็นหยังปากมันบวมนะ
อะไรนะอ้าย
โรคบ่
กินอยู่ไหน กินข้าวอยู่ไหน
เอาไปบุญบ่
บางทีก็เขากัดมันก็นั่นเนาะ
เออ บางทีก็เขากัด ลางเทื่อก็พวกแมงงอดแมงหยังมดตอด
อยากจะไปท่านแซ่บ
ปาด ไอ้วี ไอ้วีสิไปบุญบ่
บ้านมาบ่ได้ เจ็บตีนแฮง
โอ้ พวกนี้มันเห็นกูไปล่างหนึ่ง เพชรสามโตมาใกล้กูเลยเนาะว่ะ กินได้ก็บ่เบิดเค้กเมื่อวานนี่
เหล้ากินแล้วอะ บ่แม่นเหล้า บ่แม่นกินเหล้าเลย
เหล้ากิน
เหล้ากินแล้ว
จ๊ะเอ๋
เจ็บหอยท้อง
เยี่ยมนะ ลุงเยี่ยม ลุงเยี่ยม เอาลุงเยี่ยมไหม ลุงเยี่ยม
ลุกขึ้น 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 ลุกขึ้นละ ลุกยืน ลุกยืน มา มา พ่อ ลุกยืนมา ลุกยืน ยืนขึ้น เออ
ลุงเยี่ยม ลุงเยี่ยม
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ขอบคุณ มันกำลังเฮ็ดอันไก่ไข่พะโล้